มื้อนี้น้องรถสิพาพี่ๆมาชมตลาดสดอำเภอพังโคนอีกแล้วนะคะ มาติดตามรับชมกับน้องรถได้เลยว่าเขาขายอะไรบ้างนะคะ นี่ก็จะเป็นอาคารที่3นะคะ ตลาดสดพังโคน มาติดตามรับชมกับน้องรถได้เลยก่อนที่ท่านจะเข้ามาชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้น้องด้วยนะคะ Let's go นี่ก็เป็นข้าวก่ำนะคะ ของแห้ง ของแห้งนะคะ ปลาย่าง ปลานิ่นเค็ม ผักสดนะคะ
ผักสดพริกสด
ผักสดพริกสด คนก็สดนะคะ ทั้งสดทั้งสวย ปาดไหวใหญ่มาก ถุงละ100ได้เนี่ย หวาย ใครมาอำเภอพังโคนอย่าลืมนะคะ ตลาดสดพังโคน
แม่ซื้อหยัง
มาซื้อหมักแตงให้เบ๊ะ ซื้อหมักแตงไข่ เบ๊ะเซตของหวาน
กดเงินให้แม่นะ เหมือนที่ภูผาเด้อ เต้ยมาดูดิน้องอยู่กับฉันว่า
แซนด์วิช
รอดูหัวมันเลื้อยมาน้องก็ยังดูอยู่กับฉันว่านะ
ของไม่อ้วน สลัด กรอบ มัดละ10 บาท ผักชี ลาวด้วยนี่ งามเนาะ หน่อไม้สด กล้วยกล้วยแว่งกล้วยกล้วยนะคะ ปลาย่าง ผู้ใดขายแตงไทยนี่มาขายเด้อ มะกล้วยละบาทนะคะหวีละ10 บาท10 บาท10 บาทนะคะ <laughs> เสื้อผ้า เห็ดนะคะโซนเห็ด เห็ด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  เห็ดนางฟ้า เห็ดบดก็มี
ใจอะไรคะ
ผักหวาน ส้มหอม ถุงละ10 บาท
ครับครับครับ
ผักงามขนาด
10 บาทนะคะนี้10 บาทนะคะ
มัดละ 10 บาท สวยเนาะ
ติดป้ายก่อน
หน่อไม้ต้มก็มีนะคะ 30 บาท
หน่อไม้ต้ม ใจอะไรคะ10 บาทจ้า
ป้านบังอื้อยักษ์จ้าจะเอาอย่างเอาไหม
เอาแบบรวมหรือแบบนั่น10 บาทนะ
ป้านบังอื้อคือใหญ่แท้
นี่ไง กับเมียงแล้วบัดนี้เด้อบ่แม่นเมียงแล้วคู่เล่นนี่โคกตะล่าเด้อจ้า
บังอื้อยักษ์
บ้าน
เมียงนะคะ เมียงกล้วย
โอ้ยขายของดีเถอะเด้อ ขายของดีเถอะ
ประกอบเขาบ่ได้ บัดนี้ ขายเลย ขายดีคนดูนั่น
ส้มผัก ผักงามขนาดวางเป็นระบบระเบียบ สวยมาก ปลาทู ตัวใหญ่มาก ปลาเค็มก็มีนะคะ ปลาทูเค็ม แม่เขาวางเป็นระบบระเบียบมากเลย น่าซอปน่าซื้อน่าหามาก อาหารบ้านๆนะคะ ใครอยากเห็นตลาดบ้านๆต้องที่นี่เลย พังโคน หนังเค็มก็มี หนังเค็ม หนังเค็มลาวนั่น นอนคัก ถ่ายเอาพัก ไม่ได้ถ่ายเอาเบ๊ะ เบ๊ะนอนเลย พักเบ๊ะสวยเนาะ หนูเว้าบอกเก่ง <laughs> ปลาทูจ้า
หยุดมันนี่
ข้าวโพดข้าวเหนียวเด้อ เหนียวเหนียวเลย
เห็นว่าได้ผัวยังไม่กิน
คือ
เจ้าของมีผัวยำให้กินคือเพิ่นบ่
อืม
ผัวกล้ายังไม่กินคือผัวกูบ่
บาดคือดีแท้ อินเลิฟไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรตัวเนี่ย อินเลิฟตลอดนะยาย
สิซื้อหยังละคือไทย
ของบ่มีผัวยำให้กินนั่นปากบ่ได้
สวยๆค่ะ บักพริกนะคะ พริกพริก แตง ถุงละ20 บาทได้เนี่ย ถุงใหญ่ๆเลย หวีละ25อยู่ตรงนี้ มังหุง 2 ลูก20มะเขือเทศถุงละ20 บาท เยอะมาก กระเป๋า นะคะ โซนเสื้อผ้า คนสวยบ่มีแต่งไทยบ่ บ่มีแต่งไทยบ่ เจ้าของขายร้านแต่งไทยเนี่ยจักเราไปใส่ ร้านนึง แม่นบ่ บ้านหมังม่วง3ฤดูบ่นี่ ถุงละจักบาทนี่ ถุงละ20 บาท มะม่วงแรดนะคะส้มเปรี้ยว3ฤดู เผือกเผือกเผือก ป้าดอื้อยักษ์นะคะทุกคน ใหญ่มาก เผือกเผือก กิโลละเท่าไหร่คนสวยเผือก